ถ้าหมูหันกับหมูทอดมันจะต่างกันยังไงเอ้ยไม่เลวเว้ยอ้าว ลองเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ตามใจปรารถนาวันนี้ผมมีความที่เรียกว่าอยากทดลองทดสอบหมูหันที่ตามใจปรารถนาอันเป็นที่โด่งดังไปทั่วประเทศและก็จะเกือบทั้งโลกแล้ววันนี้ก็เลยอยาก battle ว่าถ้าหมูหันกับหมูทอดมันจะต่างกันยังไงอ่ะก็เป็นการ VS กันไปเลยก็คือปะทะกันไปเลยหมูที่เห็นอยู่ตัวนี้นะครับที่เราจะเอามาทอดนี่คือไซส์ที่เราใช้ทำหมูหันตามใจปรารถนานะครับก็คือเป็นหมูที่มีน้ำหนัก5กิโลกรัมนะครับไซส์เดียวกันแต่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมดูอันนี้ดูตัวใหญ่เพราะว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ไปเป่าแห้งเราไม่ได้ไปทำกระบวนการวิธีอะไรมากมายเราแค่เอาเครื่องในออกเอากระดูกออกเช่นเดียวกันกับหมูดำหันตามใจปรารถนาเรานั่นแหละหมูที่เราใช้ก็คือเป็นหมู4สายพันธุ์นะครับมีทั้งแคนาดามีทั้งหมูจีนมีทั้งหมูเวียดนามแล้วก็เป็นหมูป่าไทยเป็น4สายเลือดเลยนะครับตอนนี้นี่คือไซส์เดียวกันเพียงแต่ว่าตอนไปทำหมูหันเนี่ยเราก็จะต้องเอาไปอบไปเป่าไปทำกระบวนการวิธีก่อน2วันเพราะฉะนั้นเวลามาย่างหันจริงๆแล้วมันจะแห้งกว่านี้มันจะดูตัวลีบลงกว่านี้หน่อยนึงนะครับแต่นี้ที่ทำให้เห็นเนี่ยให้เห็นเลยว่าไซส์จริงๆแล้วมันเท่านี้นะ ก็คือ5กิโลนะครับแต่เนี่ยเราไม่ได้ไปหมักไปทำอะไรเลยเราแค่เลาะกระดูกออกเดี๋ยวเราจะเอามาทอดกันดูแล้ววันนี้เราจะ battle กันเลยปะทะกันเลยระหว่างหมูทอด หมูดำทอดกับหมูย่างหันดำอ้าวเรียกว่าอะไรดีวะ
<chuckles>
งงไหม
งง
งงอ่ะวันนี้
เอาใหม่ค่ะ <chuckles>
ไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยวเชฟลุงวันนี้เชฟลุงเขาเป็น head chef อยู่ที่ตามใจปรารถนาอยู่แล้วเคยทอดหมูไหม
ทอด แต่ว่าไม่เคยทอดทั้งตัวอย่างงี้ค่ะ
วันนี้อ้าวหมูของเรามันก็ต้องเอามาทอดเอ้ยไม่แน่นะเผื่อบางทีถ้าทอดแล้วแม่งอร่อยเราไม่ต้องมาหั่นแล้ว ไม่ต้องเสียเวลา2วันดีป่ะ
โอ้โฮ เสน่ห์มันจะหายหรือเปล่าคะ?
ไม่รู้นะต้องลองดูไง
อ๋อ
นี่มันคือการทดลองไงดูหูสิหูสวยใช่หูตั้งแบบนี่คือเสน่ห์นี่รูปทรงของหมูหันนะแต่ที่เห็นอยู่นี่เป็นโครงเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะเราเลาะกระดูกออกอะไรออกก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือไซซิ่งของมันจริงๆของเวลาที่เราเอามาทำหมูหันนะอ่ะ
ไม่เล็กนะคะไม่เล็ก
ไม่เล็กหรอกโอ้หนักด้วยเนี่ย
ใช่
เอา มาเชฟ
เดี๋ยว
ลงไป อุณหภูมิเท่าไหร่
ไฟ 150 องศาค่ะ ความร้อนนะคะ
เอา อะไรลงก่อน
เดี๋ยวจะเอาหัวค่ะ ด้านหัวลงก่อน
เอาหนังลงก่อนหรือเนื้อลงก่อน
เอาหนังลงก่อนค่ะ
หนังลงก่อนต้องหันมาข้างนี้ดิวางไปเลยเอ๊บอ้าวกระทะก็ต้องใช้ไซส์ใบใหญ่หน่อย นี่รถเราก็มีอ้าวที่คีบอ้าวเถิบไปเถิบหัวไป นั่นแหละ ทอดไปเรื่อยๆสักประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับก็คือเราเอาหนังลงก่อนเนี่ยพอทอดปุ๊บหดปั๊บเลยดูดิ
ได้ค่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้หมักเครื่องหรือว่าทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับแค่เลาะกระดูกออกเป็นหมูสดๆเราก็คือทอดจนสุกอ่ะเพราะหมูจริงๆมันต้องกินสุก
ค่ะ
เคี่ยวยาวเชียวเคี่ยวยาวเฟื้อยเลยนี่
เคี่ยวตัน
คือเป็นลูกหมูป่าไงมันเป็น
ค่ะ
มีลูกผสมของหมูป่ามันก็เลยทำให้มีเขี้ยวอย่างนี้แหละ
อืม
คือนี่เป็นสายพันธุ์ที่เราคลอสขึ้นมาใหม่เฉพาะหมูดำหันตามใจปรารถนาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยเดี๋ยวเราจะเอาหนังลงก่อนจนหนังเนี่ยมันเริ่มแบบสีเหลืองทอง
ค่ะ
แล้วเราก็ถึงจะคว่ำเป็นเนื้อนะครับ
ใช่ค่ะ
เราทอดเนื้อต่อนี่หมูเราก็ผ่านไปสักประมาณ15 นาทีเอง
ค่ะ
ก็เริ่มแบบรูปทรงนะก็ต้องดัดหน่อยอะไรหน่อยอันนี้มันยังไม่ได้หมักนะเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาหมักอีกใช่ไหม
มีทาซอสค่ะ
เอาเราขึ้นมาทาซอสก่อนกินอีกก็เป็นซอสสูตรพิเศษของเรานั่นแหละเอ้าหมูเราเป็นไงเชฟลุงใช้ได้ยัง
ใช่ค่ะ เหลืองทองค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
โอ้โห เฮ้ยพอทอดแล้วตัวมันจะหดมากกว่าย่างอีกนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมนี่ให้เห็นกันจะๆเลยนะว่า เวลาหมูที่เราใช้เนี่ยหมูสดเนี่ยพอเอาไปทอดมันจะหดตัวเร็วแต่ย่างนี่มันจะไม่หดเท่านี้นะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเทียบให้ดูเลยนะครับเทียบให้ดูเลยนะครับว่าหมูทอดกับหมูหันของเรา รูปทรงต่างกันยังไงทั้งที่ มันเป็นไซส์เดียวกัน เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันแล้วรอสักแป๊บหนึ่ง อ้าวหมูก็ทอดเรียบร้อยสุกโอ้โหทำไมตัวมันย่นขนาดนี้วะเป็นหมูแคะไปแล้วแต่ว่าตัวมันพองออกข้างๆนะอ่ะขึ้นเลยขึ้นเรามาพักก่อนแล้วเดี๋ยวเราทาซอสสักหน่อยเพื่อจะได้เห็นว่า รสชาติที่เราทาซอสเดี๋ยวจะถ้าเป็นหมูที่เป็นหมูสดเลยแล้วเอามาทอดเลยแล้วเราไม่ทาซอสเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีรสชาติอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเราวาง
หันหน้าชนกันเลยนะคะ
หน้าชนกันเลยเนี่ย battle กันเลย นี่ไหนๆก็ไหนๆละขายของซะหน่อยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องโรคกระเพาะกับกรดไหลย้อนไปแล้วก็ G Formula นะครับสั่งซื้อได้เลยที่นี่เลยนะฮะพันปีมอนะแล้วก็นี่ฮะหมูดำหันตามใจปรารถนาที่เรามาย่างหันนี่ดูตัวเลยนี่เปรียบเทียบกันเลยนะฮะทรงสวยกว่าดูรูปทรงสวยกว่าแต่ถ้าทอดเป็นอย่างนี้เลยคือไซส์เดียวกันนะนี่คือขนาดเดียวกันเท่ากันคือ5 กิโลกรัมแต่พอมาทอดแล้วมันหดเป็นแบบ มันเตี้ยไปเลยอ่ะแต่อันเนี้ยเวลาเรามาหันเพราะเราต้องใช้กระบวนการหันที่เป็นเทคนิคพิเศษของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโครงแล้วก็เตาที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเตาอินฟราเรดนะครับไม่ใช่เตาถ่านนะครับเพราะเตาถ่านเนี่ยเวลาไขมันมาลงไปที่ถ่านพอไขมันหมูลงไปโดนถ่าน ควันที่มันขึ้นมาหุ้มเนี่ยมันทำให้เกิด มะเร็งได้นะครับเป็นสารก่อมะเร็งได้เลยอ้าวเดี๋ยวเราก็มาทาซอสกันเลยนะครับโอ้แต่มันดูแห้งนะดูแห้งเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูระหว่างหมูทอดตามใจปรารถนา <laughs> ก็เป็นหมูทอดสูตรเราแหละแต่เราไม่ขายหรอก เพราะว่าดูรูปทรงแล้วมันไม่ค่อยสวยของเราเนี่ยทำอยู่แล้วก็คือ original ก็คือเป็นหมูย่างหัน นะครับก็จะมีรสชาติต่างกันไงเพราะว่าหมูย่างหันของเราเนี่ยเราต้องหมักก่อน48ชั่วโมง กว่าจะได้รสชาติแบบนี้อย่างที่ทุกคนเคยคุ้นชินและเคยทดลองชิม ถ้ายังไม่เคยทดลองก็มาลองซะหรือจะสั่งเป็น Delivery แบบนี้ก็ได้นะครับส่งถึงบ้านเลยวันก่อนก็เพิ่งไปโคราชมาไปหลายจังหวัดมาเลยนะครับเรียกว่าบางคนก็ ไปถึงเชียงใหม่เลยก็มีนะครับก็มีคนนำไปแล้วก็คือมารับที่ร้านแล้วก็ไปเองอ้าวเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับระหว่างหมูย่างหันตามใจปรารถนากับหมูทอด ตามใจปรารถนาแต่กูไม่ขายแน่ๆดูทรงก็รู้แล้วมันหมูมัน baby baby แต่มันก็น่ารักดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับอ้าวผมอยากให้เริ่มจากหมูทอดก่อนเดี๋ยวลองดูสิว่าตัดแล้วเป็นไงเดี๋ยวตัดเหมือนกันเลยกับหมู ย่างหันนะครับแล้วก็ใครที่เคยสั่งไปแล้วก็หมูดำหันตามใจปรารถนาก็เราแถมกรรไกรด้วยนะเป็น Delivery อ้าวโห เอ้ยไม่เลวเว้ยเดี๋ยวนี้เลยตัดเทียบเลยดีกว่า นี่ หมูย่างหัน ตามใจปรารถนา อันนี้จะมายืนทำอะไรครับจะมาชิม อ้าว ลองเลยนะครับกับหมูทอดก่อน ไม่เร็ว แต่ว่าหนังมันจะกรอบๆแข็งๆหน่อยนะ เข้าเนื้อมากกว่าเพราะว่าเราหมักนาน เดี๋ยวไม่ต้องเชื่อผมเดี๋ยววันนี้เรามีผู้มาทดสอบอ่ะมาก่อนเลยคุณต้อย
อืม
หนังมันก็
นึกว่ากิน
ออกขมๆนิดๆเนาะ
น่องไก่ทอด
แต่ว่าก็สวยอยู่แต่ว่ารสชาติต่างกันจริงอ่ะคุณต้อยลองก่อนหนึ่งชิ้น เป็นไง นี่ไม่ร้อนแล้ว
อันนี้ไม่ร้อน
อะไรกรอบกว่ากัน หมูย่าง ย่างหันกรอบกว่าแล้วรสชาติ
กรอบใกล้เคียงแต่อันนี้กรอบแบบอันนี้กว่า
อันนั้นมันกรอบผิวเรียบ
อืมแต่อันนี้มันอมน้ำมัน
ธรรมดามันใช้ทอดใช้น้ำมัน อ่ะชอบอันไหน
ชอบที่มันไม่อมน้ำมันมากกว่า
ก็คือหมูย่างนั่นเองนะ อ่ะไปได้แล้วมา ลองกันคนละชิ้นอ้าวหมูทอดก่อนแล้วก็มาหมูย่างหันลองดู ลองหมูทอดเป็นไง
น้ำมันเหมือนจะเยอะกว่า
น้ำมันมันจะเยอะ อ้าวว่าหมูทอดนี่มันไม่ใช่หมูอบ เอารสชาติก่อน มากินหมูย่างลองดิ อันนี้ กรอบฟู
มันกรอบ อันนี้หนังกรอบ หนังกรอบกว่า
เป็นไงของนู้นแล้วชอบอะไรชอบหมูทอด นี่ชอบหมูทอดมากกว่าดีแล้วดีแล้ว ก็ไม่เป็นไรไม่แปลกแล้วแต่ชอบอ่ะ
หนูชอบหมูย่าง
หมูย่างไอ้นู่นน่ะ หมูทอด
ชอบย่างครับ
ดีแล้ว ชอบหมูทอดมากกว่าปกติแดกหมูทอดบ่อย
หนูชอบหมูย่าง
ชอบอ้าวอ๋อชอบหมูย่างไอ้นู่นหมูทอดหมูทอดสองที่เหลืออ่ะ
ใช่
หมูย่าง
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 ชอบหมูย่าง
หมูย่าง จริงๆมันก็ มีความต่างก็แค่ตรงหนังอ่ะแล้วก็เรื่องการหมัก นะครับที่ แตกต่างกันแต่ว่า อันนี้เราเป็นสูตรที่เราไม่ขายแล้วกันเผื่อใครจะเอาไปทำขายก็ไม่ว่าอะไรเอาไปทอดอย่างเงี้ยก็ทำให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้ นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ เรา มาทดสอบดู เดี๋ยวคลิปหน้า อยากให้ทดสอบอะไร ระหว่างทอดกับย่างบอกมาหรือว่าอยากให้ผมทำอะไร ระหว่าง battle ระหว่างอาหารนี้ก็พิมพ์มาข้างล่าง อยากดูอะไรก็บอกมาแล้วกันนะอ่ะตอนนี้อยากมั่งของขา ไปแล้วสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก